แทบจะไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลยครับแค่ แปด วิเนี่ยก็ทำให้กรี๊ดได้แล้วนะครับเมื่อท่านประธานเนี่ยกลับสู่โหมดอารมณ์ดีนะครับบรรยากาศทีมดีๆอะไรอะไรมันก็ดีขึ้นจริงๆครับไหนจะเนย์มาร์เนี่ยที่กำลังเข้าสู่กระบวนการย้ายภูมิลำเนานะจากบราซิลไปดาวไซย่าและเมสซี่ที่หลายๆคนเนี่ยถกเถียงกันว่าจ่ายบอลดีเท่าเดอะบรอยไหมเนี่ยเดี๋ยวเราไปคุยกันในหลังเกมครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องTHEKRITอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงหลังเกมเปแอสเชบุกไปเฉือนคอ Lille ด้วยดาบคาตานะนะครับเจ็ดประตูต่อหนึ่งนะครับผมได้ทายพลาดอีกแล้วนะโอ้โหครั้งที่แล้วก็ทายแบบใกล้เคียงครั้งนี้ทายพลาดไปสองประตูแต่อย่างน้อยก็ทายถูกว่าสามประสานในยิงครบนะครับแหมขอขิงซะหน่อยแล้วกันเดี๋ยวเราไปดูสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงกันครับวันนี้มาในระบบเดิมเลยคือ สาม สี่ หนึ่ง สอง ครับผู้รักษาประตูเนี่ยจะเป็นจานลูจิ clean sheet อยู่ไหนวะดอนนารูม่าสามกองหลังเนี่ยก็จะเป็นเพรสเนลใช้ได้เลยนะคิมเบเบ้กัปตันมากี้มาควินยอสและคนสุดท้ายครับเซฮิโอใบเหลืองที่คุ้นเคยมาแล้วหนึ่งใบแล้วนะจ๊ะฤดูกาลนี้รามอสคู่กลางเนี่ยใช้เป็นมาโกคุกคานแวรติและวิตินยาร่างโคนแวรติครับวิงแบ็กซ้ายขวาเนี่ยจะเป็นนูโน่วันนี้เล่นดีนะโว้ยเมนเดสนะครับแล้วก็อาร์ลาฟเพื่อนประธานเป้ฮาคิมี่ครับกองกลางตัวรุกเนี่ยใช้ลีโอเนล the king of football ไม่ว่าจะยิงจะจ่ายได้หมดครับชายคนนี้เมสซี่นี่ชื่อสะเท่เลยหน้าคู่เนี่ยใช้เป็นคีเลียนแปดวิขยี้สามเม็ดเสร็จท่านประธานเอ็มบัปเป้และเนย์มาร์นะครับย้ายดาวแล้วจากดาวโลกมุ่งสู่ดาวนาเมกไปติดเก่งซะแล้วดาซินวาซานโตจูเนียเหนื่อยอ่านชื่อเนี่ยมันเหนื่อยเหมือนกันนะทุกคนไม่คิดไม่ฝันนะครับว่าการอ่านชื่อนักฟุตบอลมันเหนื่อยขนาดนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดกันถึงรูปเกมกันสักหน่อยครับเริ่มเกมมาเนี่ยเป็นประตูเลยฮะวัด แปดวิเท่านั้นฮะประตูขึ้นนำของเปแอสเชเนี่ยจากจังหวะการเขี่ยบอลสามจังหวะเองนะฮะเมสซี่เนี่ยโยนยาวครึ่งสนามให้เอ็มบัปเป้ที่วิ่งขึ้นหน้านะครับแล้วก็รับบอลกระดกบอลข้ามหัวผู้รักษาประตูเข้าไปนะครับอะไรกันครับเนี่ยแค่แปดวิเท่านั้นนะฮะประตูแรกก็มาแล้วแล้วไหนจะเป็นการแอสซิสต์ของเลโอเนลเมสซี่ที่โยนครึ่งสนามด้วยโอ้โหเป็นประตูที่เร็วจริงๆครับลูกนี้ถ้าชื่นชมทั้งเมสซี่และเอ็มบัปเป้เลยหลังจากนั้นนะครับทางฝั่ง Lille เนี่ยก็ pressing ใส่อย่างหนักครับย้ำว่าหนักมากๆครับเหมือนนักเตะ Lille เนี่ยแรงและพละกำลังของเขาเนี่ยจะหมดเดือนหน้านะครับเล่นวันนี้แรงหมดเดือนหน้านะครับวิ่งบีบใส่ผู้เล่นเปแอสเชทั้งครึ่งแรกเลยแล้วก็มีโอกาสยิงประตูพอๆกันด้วยแล้วก็ดอนนารุม่าเนี่ยก็ออกแรงเซฟไปหลายลูกเลยพอสมควรนะครับจนมาในนาทีที่สิบหกนะครับสามประสานเนี่ยออกคำเตือนแล้วนะครับ combo กันนะครับให้เฮียเมสเนี่ยซ้อมยิงประตูไปก่อนนะครับจังหวะนี้เฮียลองยิงไปก่อนเฮียเมสซี่ก็ยิงเข้าไปนะครับแต่จังหวะนั้นก็ล้ำหน้าแล้วก็มาในจังหวะของจริงครับนาทีที่ยี่สิบเจ็ดนะครับหลังจากที่ซ้อมยิงมาแล้วเฮียเมสของเราก็ทำชิ่งกับประธานเป้นะครับแล้วก็จ่ายบอลออกข้างไปหานูโน่แมนเดสตบกลับเข้ามาให้เมสซี่ tap in เบาๆโอ้โหด้วยเท้าขวาด้วยนะประเด็นน่ะนี่ขนาดถนัดซ้ายนะครับหลบผู้รักษาประตูเข้าไปหนึ่งประตูครับผมอ๋อไปเก่งซะแล้วประตูต่อมานะครับเรามาได้ในนาทีที่สามามสิบเก้า นะครับเป็นจังหวะที่เนย์มาร์เนี่ยแอสซิสต์ให้กับเพื่อนประธานเป้อย่างฮาคิมี่เนาะยิงเข้าไปนะครับความจริงลูกนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นความผิดพลาดของกองหลังฝั่งเขาเลยเนาะเพราะมัวแต่พะวงเมสซี่กับเอ็มบัปเป้เลยไม่วิ่งไปบีบฮาคิมี่จนฮาคิมี่ได้มีช่องยิงก็ยิงเข้าไปนะครับผ่านมาอีกแค่หกนาทีเท่านั้นนะครับเรามาได้ประตูที่สี่จากจังหวะที่ฮาคิมี่เนี่ยไปปั๊มบอลมานะแล้วบอลเนี่ยมันเข้าทางวิตินยาครับแล้ววิตินยาก็ส่งให้เมสซี่เมสซี่ก็จะจ่ายให้เนย์มาร์ที่วิ่งทำทางไปนะครับแต่ดันไปติดกองหลังนะครับแต่บอลเนี่ยลอยไปเข้าทางเนย์มาร์พอดีเนย์มาร์ก็เลยหวดบอลเข้าไปโอ้โหลูกนี้สวยจริงๆครับก็จบครึ่งแรกนะครับเราก็ขึ้นนำไปก่อนสี่ประตูนะครับเราต้องบอกได้เลยนะว่าความจริงอ่ะเราใช้โอกาสได้ดีกว่าทีมเขานะเพราะคือทีมเขาเนี่ย press ใส่ทีมเราหนักมากจริงๆครับคือ pressing แบบวิ่งโอ้โหใครได้บอลปุ๊บวิ่งประกบวิ่งประกบวิ่งประกบเหมือนแบบประกบตัวต่อตัวเลยครับคือไม่ไม่มีใครหลุดตำแหน่งเลยแล้ววิ่งบีบสุดมากนะครับคือแทบจะตัวชิดกันเลยนะเล่นบอลได้ยากมากนะครับจนเปแอสเชเนี่ยเป๋ไปถึง ห้าหก นาทีเลยอะแต่สุดท้ายก็กลับมาได้นะโอ้โหกว่าจะจับทางได้ตอนนั้นก็ลุ้นเหมือนกันครับเสียวโดนเหมือนกันแล้วเขายิงมีโอกาสยิงนะแต่เขายิงกันไม่ดีเองนะอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันในช่วงครึ่งหลังครับเปแอสเชเนี่ยมาได้ประตูทิ้งห่างหนึ่งลูกจากการเคลียร์บอลไม่ดีเนาะของกองหลังนะที่จังหวะที่เมสซี่เขาเปิดบอลเข้าไปแล้วก็มงเคลียร์ออกมามาเข้าทางฮาคิมี่ครับฮาคิมี่เนี่ยกะจะส่งให้เป้ยิงนะครับเป้นี่ง้างยิงแบบคือง้างยิงสุดแรงเท่าจะยิงได้แต่วืดบอลก็ไหลไปทางเนย์มาร์ที่ยืนโล่งๆครับต้องบอกว่าโล่งไม่ได้เดี๋ยวต้องเป็นโล่งมากครับคือโล่งมากๆครับโอ้โหแล้วก็ยิงเข้าไปลูกนี้โอ้โหใช้ได้เลยนะครับแต่ผ่านไปเพียงแค่สองนาทีนะครับเราก็มาโดนตีไข่แตกจากจังหวะซ้ำจ่อๆของแบมบ้านะครับตีสกอร์ลึกนะครับตีตื้นไม่ได้ต้องเป็นตีสกอร์ลึกมานะครับเป็นหนึ่งประตูต่อห้าเนาะหลังจากนั้นก็มีการเปลี่ยนตัวกันทั้งสองฝั่งนะครับก็ทางฝั่งเขาก็มีการเปลี่ยนตัวฝั่งเราก็มีการเปลี่ยนตัวนะครับจนเรามาได้ประตูที่หกนะครับจากการเข้าทำของเอ็มบัปเป้และเนย์มาร์นะครับบอลเริ่มต้นจากเนย์มาร์เนี่ยส่งให้เป้นะครับแล้วเป้ก็งัดบอลส่งให้เนย์มาร์ทางริมเส้นนะครับเนย์มาร์ก็ยืนรอเฉยๆนะครับรอเอ็มบัปเป้วิ่งมาแล้วก็เขี่ยบอลให้ง่ายๆเลยฮะเป้ก็เข้าไปยิงแบบโอ้โหคมจริงๆแล้วเราก็มาได้ลูกปิดกล่องในนาทีที่แปดสิบเจ็ดนะครับเนย์มาร์เนี่ยโยนขึ้นหน้าให้ประธานเป้นะครับประธานเป้นี่ก็เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงขึ้นไปแล้วก็ยึกยักหลอกกองหลังเสียหลักไปทีนึงแล้วก็ยิงเข้าไปโอ้โหแม่งยอมเลยเอ็มบัปเป้แม่งยิงสวยแล้วมันยิงคมจริงๆนะครับเก่งมากวันนี้นะฮะจบเกมนะครับเปเชก็บุกมาถล่ม Lille ถึงถิ่นด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อเจ็ดนะครับโดยที่สามประสานเนี่ยเล่นกันดีมากๆนะครับแล้วก็ยิงกันครบถ้วนเลยเนาะวันนี้เนี่ยผู้ทำผลงานเนี่ยก็จะมีฮาคิมี่นะครับยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งเมสซี่ยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งครับเนย์มาร์ยิงสองจ่ายสามอีกแล้วนะครับแฮตทริกแอสซิสต์อีกแล้วนะครับสำหรับเนย์มาร์เนาะเอ็มบัปเป้ก็วันนี้ก็แฮตทริกไปนะครับแหม่สองคนนี้เนี่ยเอาไปเลยเต็มสิบนะส่วนเมสซี่เอาไป เก้าจุดห้า แล้วกันฮาคิมี่เอาไป แปดจุดห้า ครับในช่วงครึ่งหลังเนี่ยยังคงเป็นเปเชนะที่ยังเล่นได้ดีกว่าถึงแม้ว่าการครองบอลเนี่ยจะพอๆกันเลยเนาะแล้วเรี่ยวแรงของนักเตะ Lille นะครับที่มัวแต่มาบีบเราในช่วงครึ่งแรกเนี่ยลดลงไปมากครับต้องบอกเลยว่าเขาแบบแรงเหมือนจะหมดนะครับเลยทำให้เราเนี่ยได้เปรียบกันนะเปเชก็คือได้เปรียบตรงจุดนี้นี่แหละที่เขาเริ่มหมดแรงนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือวันนี้ต้องชมในดอนนารุม่านะออกแรงเซฟช่วยทีมหลายครั้งมากแต่จะไม่พูดถึงชายคนนี้ไม่ได้นะครับนั่นก็คือนูโน่เมนเดสครับวันนี้โอ้โหเล่นดีมากเล่นดีในแบบที่แบบว่าเฮ้ยนี่ใครวะไม่เหมือนคนละคนแบบพริ้วไหว แย่งบอลจับบอลตัดบอลส่งบอลดีมากๆครับวันนี้นูโน่เมนเดสชื่นชมเลยนะครับแล้วก็นอกจากตรงนี้ก็ต้องชื่นชมทุกคนเลยนะครับทุกตำแหน่งเลยวันนี้เล่นดีจริงๆนะแต่โดยเฉพาะสามดาวเด่นของเราในวันนี้เนี่ยอย่างเมสซี่เนย์มาร์เอ็มบัปเป้เนี่ยที่ทำผลงานได้ดีจริงๆนะผมยอมรับเลยวันนี้เล่นได้ดีมากเข้าขากันมากนะครับเออและที่สำคัญเลยคือวันนี้พวกเราเล่นกันแบบเป็นทีมครับไม่เห็นมีนักเตะคนไหนเลยนะที่หวงบอลนะฮะโดยเฉพาะเอ็มบัปเป้เนี่ยที่เคยว่าหวงบอลวันนี้จ่ายจ่ายจ่ายแบบจ่ายยับยับนะครับวันนี้เออเล่นกันดีจริงๆนะครับทำให้เห็นเลยครับว่าเปเชเล่นด้วยกันเล่นร่วมกันสามัคคีกันแม่งจะน่ากลัวขนาดไหนแต่ก็อย่างว่าเรายังไม่เจอทีมที่แข็งแกร่งแบบเรอัลมาดริดแมนซิตี้ลิเวอร์พูลหรืออะไรแบบนี้เราจะไปวัดอย่างน้อยเราเห็นแล้วครับว่าเปเชเริ่มมี ดี เอ็น เอ แล้วในการส่งบอลจ่ายบอลออกบอลไวนะครับไม่ใช่เหมือนเดิมนะครับที่อ่ะโยนขึ้นหน้าให้เป้วิ่งไปยิงอะไรเงี้ยฮะอันนี้ก็เริ่มมีระบบแล้วก็เริ่มมีแผนการเล่นที่ถูกทางมากขึ้นแล้วครับไหนๆแล้วครับวันนี้ก็เอาสถิติที่สำคัญนะครับที่เกิดขึ้นในเกมมาฝากกันครับข้อมูลนี้เนี่ยต้องขอบคุณทางเพจเปเชปารีสแซงต์แชร์แมงไทยแลนด์แฟนคลับด้วยนะครับเป็นแอดดีนะครับที่ได้ลงไว้เนาะสถิติที่หนึ่งนะครับเป็นยิงเร็วที่สุดนะครับเป็นสถิติร่วมเนาะแปดวิครับก็ลูกนี้ต้องยกเครดิตให้ทีมโค้ชแล้วก็เป้แล้วก็ที่สำคัญคือการเปิดบอลของเลโอเนลเมสซี่ที่แบบแม่นยำสุดๆสถิติที่สองนะครับเป็นแอสซิสต์แปดวิเหมือนกันนะครับที่เมสซี่เนี่ยส่งให้เอ็มบัปเป้ยิงเนาะก็ทำให้เมสซี่เนี่ยเป็นนักเตะที่แอสซิสต์มากที่สุดในห้าลีกใหญ่ของยุโรปในปี สองพันยี่สิบสอง เลยครับแล้วก็เป็นแอสซิสต์ที่เร็วที่สุดของเลโอเนลเมสซี่ด้วยนะจากสามร้อยกว่าแอสซิสต์ของเมสซี่เนี่ยลูกนี้เร็วที่สุดแล้วครับแปดวิต่อไปนะครับเป็นทีมแรกในลีกนะครับที่สามารถยิงประตูในฐานะทีมเยือนไม่น้อยกว่าสามลูกติดต่อกันหกนัดโอ้โหเก่งเกินแล้วก็เป็นทีมแรกในลีกที่สามารถยิงประตูได้ไม่น้อยกว่าห้าลูกต่อนัดนะครับในช่วงเปิดฤดูกาลเนี่ยโอ้โหทีมเราแม่งดุจริงนะแล้วก็เป็นครั้งแรกครับที่รามอสเนี่ยลงเล่นสี่นัดติดต่อกันนะครับนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมโอ้โหฤดูกาลแล้วไปติดเจ็บซะเยอะอ่าสถิติต่อไปนะครับเป็นการยัดเยียดประวัติศาสตร์ความพ่ายแพ้มากที่สุดให้กับ Lille นะครับก็คือตอนเล่นในบ้านเนาะตอนนั้นเนี่ย Lille เคยโดนหนักสุดคือหนึ่งประตูต่อหกในปีหนึ่งเก้าห้าแปดครับมาโดนหนักกว่าเดิมแล้วครับตอนนี้สองพันยี่สิบสองนะครับหนึ่งประตูต่อเจ็ดครับสถิติสุดท้ายนะครับเป็นแฮตทริกที่สิบสองของเอ็มบัปเป้ไปทำเท่กันซะแล้วไปเก่งกันซะหมดทีมเราแม่งเป็นดีจริงๆเมื่อคืนมันเล่นดีสุดๆไปเลยครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูบทสัมภาษณ์หลังเกมของคริสตอฟกาติเยนะครับเดี๋ยวเราไปดูบทสัมภาษณ์หลังเกมคริสตอฟแพ้สะกดยังไงกาติเยกันครับลูกแรกแปดวิเนี่ยโค้ชและทีมเทคนิคเอาไอเดียมาเสนอต่อนักเตะนะครับแล้วนักเตะเนี่ยเห็นด้วยและก็จะลองพยายามทำดูก็คือเพิ่งซ้อมกันเมื่อวานเลยนะเอาจริงๆแล้วก็คือซ้อมมันเดียวแล้วเอามาเล่นได้เลยเนี่ยนะต้องชื่นชมเมสซี่และเอ็มบัปเป้จริงๆนะครับแล้วกาติเยก็ยังพูดอีกว่าเนย์มาร์เนี่ยมีบทบาทสำคัญในการควบคุมจังหวะของเกมและกรณีของเนย์มาร์กับเอ็มบัปเป้เนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันแล้วในสัปดาห์ที่ผ่านมาทั้งสองคนอยากเล่นด้วยกันนี่คืนดีกันแล้วนะ แล้วก็สำหรับรูปเกมทั้งเกมนั้นนะคือเป็นค่ำคืนที่สวยงามผมพอใจในผลงานมากๆทั้งในส่วนของการเล่นเป็นทีมและฟอร์มการเล่นส่วนตัวของนักเตะณตอนนี้นะครับสถิติการคุมทีมอย่างเป็นทางการของคริสตอฟกาเตเยเนี่ยสี่นัดชนะสี่ยิงยี่สิบเอ็ดเสียสามบ้าไปแล้วครับยิงยี่สิบเอ็ดเสียสามนะครับผมถามคำเดียวเลยครับว่าพอสทำแบบนี้ได้ไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการมาของคริสตอฟแพ้เป็นไหมสะกดยังไงวะนะครับกาเตเยถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกที่ควรกับเปเชมากๆครับทำไมมันเก่งอย่างนี้เนาะทีมเรานะครับก็อย่างว่าเนาะทีมเรามันลีกบอทลีกชาวนาใช่ป่ะแต่อยากเจอในทีมพรีเมียร์ลีกว่ะอยากเจอไบรตันอะไรเงี้ยอยากเจอเบนฟอร์ดอะไรเงี้ยทำไงดีวะปากดีจริงๆหากเพื่อนๆนะครับชอบคลิปแบบนี้รบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลามีคลิปผมลงไปเนี่ยก็จะเด้งแจ้งเตือนหาเพื่อนๆทันทีครับและเพื่อนๆเนี่ยคิดเห็นยังไงนะครับช่วยกันคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับก่อนจากกันนะครับผมขอฝากคำคมถึงคนที่ถากถางว่าเปเชมึงเล่นในลีกบอทเมสซี่มึงเล่นในลีกบอทโธ่เอ้ยขอฝากบอกเลยครับว่าสมองไม่มีปากดี number one ใน นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ